ชุบวับไอ้ช่อ ฮับปับปับปับกระทิงปุ๊บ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 อับวับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำแข็งเฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งช่วยเร็วช่วยเร็วเอ้ยโดน เฉย
A mouse has been rescued.
เอาสวยสวยเอาสวย ไอ้เป็ดทำ
A mouse has been eliminated.
ดีเป็ดทำดีตอนนี้ไม่มี challenge เลยนะตอนนี้ธรรมดาธรรมดา เหนื่อยกับคำว่า challenge ละ
A robot mouse is on site.
เหนื่อยจริง เหนื่อยจริงกับคำว่า challenge เล่นยากมากเอ้ยยาหายตัวสวยเดี๋ยวค่อยมาเก็บเดี๋ยวค่อยมาเก็บครับไปดูยาอื่นก่อน การที่เราไม่เก็บยาจะเป็นข้อเสียก็ได้นะ เอ้าโดนได้ไงวะเอาโดนได้ไงวะ มีแต่ของ rank C ใช่มันมีแต่ของ rank C ถึงแม้ว่าจะอยากให้แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ของ rank C อะครับ ผมจะยังไม่ย่อยนะผมไม่อยากย่อยอะมันยังพอมีประโยชน์สำหรับบางคนไงบางคนที่เขาไม่มีคนให้เลยจริงๆมันก็ยังมีนะ เอ้าโดนได้ไงวะ หมดตายหมดครับตายหมดตายหมดนะครับตายหมดนะครับ เข้ามาแล้วไม่ระวังตายหมดนะครับ เอาสวย เอาสวยเอาสวยเลยครับสวย เอาสวยเฉย สวยเฉยสวยเฉยเขาต้องกลับมาตรงนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยไม่โดนเหรอ
A mouse is on site.
นี่แน่พีชีพ นี่โปรนี่ดูโปรดูโปร ปุ๊บ เรียบร้อยกูดาวตี5 วิรู้หลอกรู้หลอกเคยเล่น ฮึบ นี่เขาเรียกโปรนี่เขาเรียกโปรนี่ดูนี่เขาเรียกโปรนี่เขาเรียกโปร ตายโอเคเก็บ3เก็บ3เก็บ3สวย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  สวยสวย เอาสวย สวยเฉย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยของจริงของจริง ของจริง อ่ะขออีกสักตัวซะขออีกสักตัวเอาโดน อ่ะ passive เวล2ก่อนนะอ่ะ passive เวล2ไม่ทำให้เราทำอะไรง่ายขึ้นเยอะครับ
<laughs> Yeah, boy.
They pushed through a web of cheese.
นอนต้องมาช่วยแน่นอน ถ้านักสืบจะเข้าประตูมาต้องหายตัวถ้าหายตัวต้องเปิดประตูเปิดมาปั๊บปั๊บโอ้โหสุดยอดทำได้ยังไงวะเนี่ยอ้าวเป่าฟองก่อนเวบอ่ะตีมันลูกเยี่ยมเลย ลูกเยี่ยมเยี่ยมมากลูกเยี่ยมมาก
Hey, that's pretty good.
ฟึบ สวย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  สวย ปั๊บสวย
A mouse is on.
เอ้ยยังอุตส่าห์รอดอีกเหรอยังอุตส่าห์รอดอีกเหรอ น้ำแข็งเฮ้ยเฮ้ยเอาไม้ อย่าไม่ให้เอาซ่อมไปไหน
I'll teach you a lesson.
ปั๊บ อ้าวอ้าว คิดว่ารอดอ่ะคิดว่ารอดอ่ะคิดว่ารอดอ่ะคิดว่ารอดเหรอ เอาโดนไปเจอการโซนนรกหน่อยเป็นยังไงล่ะไอ้กองเวฟ เอ้ยได้อยู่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  ปุ๊บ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 อ้า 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 เอาสวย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 กระทิงเอากระทิงกระทิงกระโหลกกระทิงกระทิงไปซ่อมอยู่นี่เองเหรอ ไปซ่อมอยู่นี่เองเอ้ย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 หยิบซ่อมไม่ทันโอ้ยสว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 ย เอ้ย บ้าน่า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  บ้าน่าบ้าน่าบ้าน่า
I'll teach you a lesson.
บ้า น่าเอ้ยเอ้ยเอาจริง
There's a crack in the wall.
ดิ
Stop the mice from
มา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  วับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยวับ วับสวย คิดว่าจะช่วยเพื่อนได้เหรอยิงแบบตาบอดยิงแบบตาบอดไปเลยยิงแบบตาบอดไป เลย
A mouse has been
ยิงแบบตาบอดไปเลยยิงแบบตาบอดไปเลยออกตรงนี้ดีกว่าออกตรงนี้ดีกว่า
Place.
ชึบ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 
A robot mouse is on site.
เอาเอาเอาเอ้ย มือมันไม่ขยับอย่างใจเลยอะ สวยสวยสวยงงงงงง โอเคสวย โอเค โอเค ถ้าโดนก็ดีไปครับถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไรสวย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  สวยหมดทีม <laughs> โอ้โหแม่งไม่ต่างอะไรกับการที่แบบเริ่มใหม่เลยเอ้ยเขาดองของข้างล่างเขาดองของข้างล่างโอเคเราเห็นละเราเห็นละเราเห็นละ สวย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  จัดไปไอ้โดนเอง ช่วย โอเคถอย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  ใครที่ดูจนจบเหมียวก็ขอขอบคุณนะหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปที่เหมียวทำนะไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย